ทุกคนทุกคนทุกคน วันนี้พี่จะให้มาดู TikTok ของพี่ แน่นอน TikTok ของพี่จะรูปเหมือนกับแอปตรงนี้นะเห็นไหม มันกันเลย พี่แอบเองนะ ฝากมากดใจกันด้วยนะ นี่ทำแค่ไม่กี่ตอนนั้นไอ้นี่มันดังกันมากเลย แน่นอนตอนนั้นฉันเป็นแมวฉันก็เปลี่ยนเป็นหมา นี่คือนั่งทำเป็นชาติเลย ไม่ อันนี้นั่งทำเป็นชาติ นี่ก็แป๊บเดียว และแน่นอนนะคะ คลิปช่วงแรกๆฉันก็ลบไปแล้วบางส่วน แต่สติกเกอร์หมาตรงเนี้ย สติกเกอร์หมาตรงเนี้ยมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทำแบบมีอะไรแล้วแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นี่นะ stop คลิปแล้วก็ ใช่เลย ตรงนี้เลยนะ ข้างบนมุมบนเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ข้างบนรูปตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยเป็นชื่อของฉันเองคือเนี่ยตรงนี้เลย อ่ะแคปไปซะ ว้าว ก็ มีแค่นี้แหละ ก็แค่พี่อยากทำคลิปให้ได้ถึง15คลิปก่อน แล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากมากดติดตามกันด้วยล่ะ ถ้าเชอตามมาเห็นคลิปนี้ก็ ช่วยไปกดไลค์ให้หน่อยนะ <laughs> แค่นี้แหละ บาย